และนี่คือ LEITZ Phone 1 มือถือ LEICA เครื่องแรกของโลกที่เป็น LEICA แท้ๆจริงๆวันนี้เดี๋ยวมาแกะกล่องกันเลยแล้วกันนะคะอันนี้เนี่ยเป็นการนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีขายที่ไหนเลยนอกจาก SoftBank ประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะด้านหน้าเขียนว่า LEITZ Phone 1 Leitz เนี่ยก็มาจากชื่อของ Ernst Leitz นะคะที่เป็นผู้ก่อตั้ง LEICA นั่นเองค่ะเดี๋ยวอุ้มแกะด้านในให้ดูเลยนะ คือจะบอกว่าด้านนอกที่เป็นสีขาวอ่ะแอบคิดว่าเรียบไปหน่อยแต่ว่าพอนึกถึงญี่ปุ่นเออมันก็ต้องแบบนี้แหละเนาะอ่ะพอแกะออกมานะคะด้านในเราก็จะเจอกับกล่องสีดำแล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ในกล่องไม่มีหน้ากล่องไม่มีอะไรเลยนอกจากโลโก้ SoftBank กับโลโก้ LEICA นั่นเองค่ะก็เป็นเจ้าจุดแดงนะคะด้านข้างเขียน ด้านข้างเขียนเป็น LEITZ Phone 1 แบบนี้เนาะด้านหลังก็มีสเปคบอกคร่าวๆนิดหน่อยค่ะเปิดเลยนะ ฟึบอ่า เปิดออกมาแล้วนะคะ ว้าว โอ้ แค่ <laughs> แค่เนี้ยแค่ไอ้ฝาหลังเนี่ยขนลุกเลยอะ เออเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าต่อเดี๋ยวเล่าต่อด้านในนะคะก็จะมีเป็นคู่มือใบเล็กๆแบบนี้มาให้นะแล้วก็มีอุปกรณ์อะไรมาอีกในกล่อง โล่งๆนะคะด้านในแทบไม่มีอะไรเลย ก็จะมีที่จิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมีเป็น คู่มือเนาะมี เป็นอ่า โอ ที จี นะคะหนึ่งอัน แล้วก็มีอันนี้คู่มือไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เป็นเคส LEICA ค่ะเคสก็เป็นเคสซิลิโคนสีดำเนาะแล้วก็มีจุดแดงมาให้ตรงนี้ค่ะ ปึ๊บ แบบนี้เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวอุ้มดึงพลาสติกออกเลยพลาสติกของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว อาร์ หก นะคะที่อุ้มรีวิวไปของ Sharp อะเนาะเราเขาก็จะใช้การขัดกันของพลาสติกตรงนี้แล้วเราก็สามารถที่จะดึงออกมาได้เลยฟึบ อ๋อ ผิวด้านหลังก็จะด้านๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวอุ้มดึงตรงนี้ออกฟึบจะได้เห็นกันชัดๆเนาะ เป็นแบบนี้นะคะ โอ้โหเดี๋ยวขอขอขอดึงตรงนี้หน่อย อ่าอันนี้นะคะเป็นเลนส์เซนเซอร์ขนาดหนึ่งนิ้วนะคะก็จะเป็นตัวเดียวกับตัว Sharp Aquos อาร์ หก เนาะแต่ว่าของ อาร์ หก ก็จะไม่มีฝามาให้ฝาตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะคะแบบนี้ โคตรเท่เลยอะทุกคน แล้วก็ด้านข้างนะคะเขาก็จะทำเป็นแบบคลื่นๆแบบนี้เนาะ เปิดเลยตัวเครื่องนะคะค่อนข้างจะ คล้ายๆกับตัว อาร์ หก แต่อุ้มรู้สึกถึงความพรีเมียมกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าจุดแดงโลโก้นี้ก็ได้สังเกตดูมือถือที่ co-engineer กับ LEICA นะคะที่ตัวเครื่องมันจะมีสเปคบอกมันจะมีเขียนว่า LEICA แต่ว่ามันจะไม่มีโลโก้ LEICA แบบนี้นะคะนี่น่าจะเป็นตัวแรกเลยแหละงั้นอุ้มขอเริ่มเปิดพิธีนะคะด้วยการเปิดฝาเลนส์เลยแล้วกันนะคะอ่ะเปิดให้ดูใกล้ๆแฟ บแบบนี้ เพราะว่าไฮไลท์สำคัญไม่ใช่ฝาเลนส์ค่ะ แต่ว่าเป็นตัวเครื่องของมันนั่นเองนะคะ LEITZ Phone 1 เนี่ยถือว่าเป็นมือถือเครื่องแรกนะ ที่ทาง LEICA เนี่ยเข้ามาควบคุมการผลิตนะ ตั้งแต่ระดับฮาร์ดแวร์จนไปถึงซอฟต์แวร์ รวมทั้งตัวกล้องชิ้นเลนส์ทั้งหมดนะคะเอ่อตัวนี้เนี่ยจะใช้เลนส์เป็นเลนส์ Summicron นะคะ หนึ่งจุดเก้า เอ่อ เอฟ หนึ่งจุดเก้า ระยะ สิบเก้า ความละเอียดของกล้องนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซล ด้านล่างนะคะมันจะมีเขียนไว้เลยว่า Design by LEICA Camera Germany นะคะ ก็เรียกว่าเป็นตัวแรกที่ทุกอย่างมันเป็น LEICA ขนาดนี้ หลายคนอาจจะแบบ เฮ้ย หน้าคุ้นๆ เหมือนเพื่อนหรือเปล่า อ่ะ เอาให้ดูกันนะคะ อันนี้คือหัวเว่ย Mate สี่สิบ Pro ก็จะพบว่าหน้าตาขนาดขนาดนะคะ แทบจะ แทบจะเท่ากันเลยนะ แต่จะแตกต่างกันที่ความเหลี่ยมของตัวเครื่องนะคะ ฝั่ง LEITZ Phone เนี่ยจะมีความเหลี่ยมของตัวเครื่องมากกว่านะคะ เดี๋ยวอุ้มขอหมุนให้ดูรอบๆนะ ด้านข้างนะคะ เขาจะทำเป็นคลื่นแบบนี้นะ ทำให้รู้สึกว่าจับแล้วถนัดมือขึ้น ทำให้ไม่ลื่นหล่นง่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แต่บอกไว้นิดนึงนะ พออุ้มใส่ฝาใช่ไหมคะ เราก็จะรู้สึกว่าด้านบนเนี่ยค่อนข้างจะหนัก แล้วปกติเนี่ยนิ้วเราอ่ะ อ่า มันอาจจะไปโดนกล้องบ้างเวลาเราถือใช่ไหมคะ พอมันมีฝาเลนส์ปุ๊บอ่ะ เรานิ้วมันจะไปติดแบบนี้ค่ะ แล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะร่วงหรือเปล่าก็แอบเสียวเหมือนกันเนาะ หลายๆคนถามว่าพี่อุ้มซื้อมาราคาเท่าไหร่ ตัวนี้ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ราคาที่ญี่ปุ่นเนี่ยเปิดมาประมาณ ห้าหมื่นสี่ ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ก็เข้าไทยก็จะมีราคาเพิ่มเติมสำหรับเครื่องหิ้วกันไปท่านบนนะคะเป็นที่ใส่ซิมตรงนี้ อุ้มชอบความพรีเมียมของตรงนี้ อุ้มรู้สึกว่ามันเหมือนเราจับกล้อง LEICA มากๆนะคะ กล้อง LEICA ด้านบนน่ะ ตรง top ของมันนะคะ จะเป็นความรู้สึกนี้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยให้แรมมา สิบสอง กิกนะคะ รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วไฮไลท์สำคัญ อ่ะ ให้ดูด้านล่างนะคะ มีรูเสียบหูฟังเหมือนเดิมเนาะ ยู เอส บี ซี นะคะ มาให้ ทีนี้ ไฮไลท์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นั่นเองค่ะ เหมือนที่อุ้มรีวิวตัว อาร์ หก ไปแล้วที่บอกว่าเฮ้ยรู้สึกไม่ค่อยฟินเท่าไหร่นัก แต่ว่าพอมาเป็นซอฟต์แวร์ของ LEICA นะคะ ของ LEICA เองเนี่ย เฮ้ย เอาตั้งแต่ตรงนี้มันมี เอ ไอ ตัวนู้นมันไม่มี เอ ไอ นะคะ ตัวนี้พอมันมี เอ ไอ ปุ๊บ มันก็เลยทำให้โทนทุกอย่างเนี่ยออกมามีความเป็นเอกลักษณ์ของ LEICA มากๆเลยนะคะ ระยะของเขาเนี่ยถ้าเป็นหนึ่งเท่ามันจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ถ้าอุ้มแตะอีกทีหนึ่ง สองเท่าจะมาอยู่ที่ สี่สิบแปด นะคะ แตะอีกทีหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด เท่าค่ะ ก็จะเป็นระยะ Ultra Wide นะ แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ จะสามารถที่จะปรับนะ ได้สูงสุดนะคะ ที่ระยะประมาณนี้ หก เท่านะคะ สำหรับตัวโหมดธรรมดาแบบนี้ อีกไฮไลท์หนึ่งที่สำคัญค่ะ คือ LEITZ Look ค่ะ มันคืออะไร จุดเด่นสำคัญที่สุดนะด้วยความที่กล้องของ LEICA นะคะ ทั้งหมดเนี่ย Black and White เขานี่คือ monochrome เขาคือแบบสุดยอดมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย LEITZ Look ก็คือการปรับให้โทนมาเป็นขาวดำ แต่ว่าอย่างที่เห็นอยู่ค่ะว่าขาวดำเนี่ยมันไม่ใช่ขาวดำแบบจืดๆทั่วๆไป มันเป็นการปรับขาวดำนะคะ ให้มีความสวยงามเข้ากับภาพแล้วก็ mood and tone ของภาพนั้นๆด้วยค่ะ ที่สำคัญเจ้าตัวนี้นะคะ ยังใส่ในเรื่องของที่เป็น Night Mode แล้วก็มีโหมด Portrait มาให้สำหรับคนที่ต้องการทำภาพนะ ที่เป็นหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ก็สามารถปรับได้ เดี๋ยวต้องไปลองกันว่าใช้งานจริงๆมันออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็เรียกว่าโหมดต่างๆเนี่ยให้มาเยอะกว่าฝั่ง Sharp Aquos อาร์ หก เยอะเลยนะอ่ะอันนี้ตัวอย่างภาพนะคะ ที่เมื่อกี้อุ้มลองถ่ายเล่นๆ เดินในสตูนะคะ แล้วก็ลองถ่ายดู ก็คมชัดนะ สวยงามเนาะอย่างที่บอกไปว่า เฮ้ย เซนเซอร์มันตั้งหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะ ขนาด หนึ่ง นิ้ว แล้วด้วยความที่ใส่ซอฟต์แวร์ของ LEICA ไปแบบนี้นะคะ โทนที่ได้ออกมา อุ้มว่าสวยเลย อันนี้เป็น Night Mode นะคะ ซึ่งมุมนี้มืดมากๆ ถ่ายออกมาก็ยังคงคมชัดอยู่ เออแปลกใจนะ เพราะตอน อาร์ หก ทำไม่ได้ แล้วก็นะคะ อันนี้เป็นภาพที่ถ่ายแบบธรรมดา ก็ได้โทนมีความเป็น LEICA อยู่สูงมากๆนะคะ ในมิติของภาพต่างๆที่ถ่ายออกมา เดี๋ยวอุ้มขอพาไปดูตัวอย่างภาพเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
สำหรับกล้องหลังอุ้มถือว่าชอบเลยนะคะทำมิติของภาพได้ดี skin tone สวยมาก skin tone นางแบบดีมากนะคะ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยถือว่าสวยเลย แต่จะติดอย่างเดียวก็คือเรื่องของการตัดขอบ ซอฟต์แวร์มันยังเหมือนยังไม่ฉลาดเท่ากับมือถือที่เขาขายอยู่ปัจจุบันนักนะคะ แต่ในมุมของโทนอุ้มรู้สึกว่าใกล้ Leica Q มากๆเลย ทีนี้ค่ะในส่วนที่เป็น LEITZ Look ก็คือภาพที่เป็น monochrome อันนี้เนี่ยยอมให้เลยถ่ายวิวสวยมากในภาพที่เป็นขาวดำในสไตล์แบบนี้นะคะ ผ่านเลยล่ะสำหรับจุดนี้ อุ้มเลยมาเทียบกับ Mate สี่สิบ Pro ดูค่ะ สรุปว่าอุ้มชอบโทนนะก็สำหรับกล้องหลังของตัว LEITZ Phone 1 มากกว่าเยอะเลย ฝั่งหัวเว่ยพอมาเทียบแล้วจะเห็นว่า contrast มันจัดไปนิดนึงในหลาย ๆ ภาพนะคะ ยกเว้นกล้องหน้า กล้องหน้านี่ฝั่ง LEITZ Phone 1 นี่อะไรก็ไม่รู้อะค่ะ แบบไม่ได้เลยอะไม่ได้เลย
อีกหนึ่งอย่างนะคะที่อุ้มเมื่อกี้ลองเล่นแล้วรู้สึกชอบเลยก็คือเรื่องหน้าจอค่ะ จริงๆจอเนี่ยอุ้มชอบมาตั้งแต่ตัว Sharp Aquos อาร์ หก และจอตัวนี้นะคะจะเป็นจอเดียวกันเลยเป็นจอ IXO นะคะ โอ แอล อี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว refresh rate ของเขาเนี่ยจะวิ่งอยู่ที่ หนึ่งถึงสองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์เพราะฉะนั้นคอนเทนต์ต่างๆค่ะ มันก็จะปรับแต่งให้เหมาะสมแล้วก็ช่วยในการให้ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปดแปดแปด ซึ่งเดี๋ยวอุ้มจะไป test ว่าถ่ายรูปเนี่ยแล้วมันร้อนหรือเปล่า เครื่องมันดับเองเหมือนอฝั่ง Sony หรือเปล่านะคะอ๋อแล้ว confirm ให้อย่างหนึ่งตัวนี้มี Play Store แน่นอนนะคะ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเกมหรือแอปพลิเคชันต่างๆ ที่คุณชื่นชอบเนี่ยมาใส่ไว้ในเครื่องนี้ได้ และแน่นอนว่าใครที่ คิดถึงหัวเว่ยนะ แล้วรู้สึกว่าอยากได้กล้องโทน LEICA นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากได้ Google Play Store อยู่ตัวนี้ถือว่าเป็น option ที่ดีในราคาค่อนข้างสูงกว่าฝั่งหัวเว่ยค่อนข้างเยอะเลยแหละ <laughs> นะ หกหมื่นห้าพัน บาทสำหรับนาทีนี้ไม่รู้ว่าต่อไปนะคะ ราคาจะลงกว่านี้หรือเปล่าอ่ะฝาก preview ไว้ประมาณนี้ละกันนะคะ กับ LEITZ Phone 1 กับอุ้ม iaumreview แล้วมีคำถามอะไรส่งมาถามด้านล่างยังไม่ได้โทร test อะไรเลยเรื่องเสียงเรื่อง Netflix อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวไว้ test ให้ดูกันอีกทีวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ